เอากุญแจรถปะ หรือเอามาแล้ว ว้าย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 ห้องปิดห้องปิด โอเคเสียบเสียบให้หน่อย เสียบตัวนี้เสียบตัวนี้
กดไว้นะ
เออ โอเค ติดไหม
อืม อันนี้ไป
โอเคน่าจะเข้าแล้วโอเค เดี๋ยวช่วยเช็คสัญญาณเสียงให้หน่อย ลูกเพจก็ได้ลูกเพจช่วยอุ้ยกล้องมัวแป๊บนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวลูกเพจได้ยินสัญญาณเสียงชัดเจนไหมเอ่ยอาจจะลุงลังลุงลังนิดนึงตรงนี้ แบตมันจะเข้าใช่ปะ เข้าแหละเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เข้าแหละโอเคค่ะลูกเพจคะตอนนี้นะคะเบลก็มาอยู่ที่โรงเรียนเด็กพิเศษที่หัวหินนะคะที่ทางทีมอีจันแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะได้สมทบทุนนะคะสร้างเข้ามาแน่นอนว่าถ้าหากว่าเรามาอยู่ตรงนี้เราก็จะมาอัปเดตนะคะให้ดูว่าตอนนี้ความคืบหน้าของการสร้างโรงเรียนเนี่ยไปถึงไหนแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ตัวอาคารอะไรอย่างเงี้ยคือเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เรายังจะต้องทำอยู่เนี่ยก็คือเป็นในส่วนของ interior นะคะคือการไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ยินเลยเหรอ ฮัลโหลได้ยินเสียงไหมเอ่ย ได้ยินไหมคะ เช็คเสียงให้หน่อย ลูกเพจบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย เสียงเบาลูกเพจบอกว่าเสียงเบา ได้ยินไหมคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ยินไหมคะถ้าเอาไมค์ใกล้แบบนี้ได้ยินไหมเอ่ย เช็คเสียงให้หน่อย เสียงอะไรมา โอเคเสียงได้ยินนะ เสียงได้ยินไหมฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เทส เสียงชัดเจน ชัดนะ โอเคอ่ะโอเคค่ะ เมื่อกี้จะอยู่ในส่วนที่เราพูดถึงว่าในส่วนของอาคารเนี่ยเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่ามันจะเหลือในส่วนของการเป็นพวก interior ก็คือการตกแต่งภายในนะคะแล้วก็มันจะมีบางจุดบางส่วนที่ต้องมีการปรับแก้นะคะนั่นก็คือเราจะเปลี่ยนสีใหม่ก็คือจากตอนแรกเนี่ยห้องออทิสติกหนึ่งกับสองเนี่ยมันมีสีที่ค่อนข้างฉูดฉาดนะคะก็เดี๋ยวจะปรับให้มันเบาลงเป็นแบบเย็นลงพาสเทลขึ้นเพื่อที่ถ้าหากว่าสีมันฉูดฉาดไปเนี่ยมันอาจจะไปกระตุ้นอารมณ์ของน้องๆเวลาเข้ามาเรียนเนี่ยให้มันร้อนอ่ะเราก็จะปรับให้มันแบบเย็นขึ้นนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ย ต้อง ต้องบอกว่าเราได้รับความเขาเรียกว่าความมีน้ำใจนะคะจากพี่ๆทหารโรงเรียนนายสิบทหารบกนะคะมาช่วยเราทาสีอ่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันนะคะว่าตอนนี้เริ่มทาสีกันแล้วนะคะคือเราจะลงไอ้นี่ลงรองพื้นขาวก่อนเขาเรียกรองพื้นไหมอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับพี่ๆดีกว่า
ไม่ต้องถ่ายรวม
ถ่ายรวมหมด เก็บส่ง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะพี่ลงรองพื้นหรือลงสีขาว
ดูท้ายมันทาดิ
รองพื้นครับ
รองพื้นพอลงรองพื้นเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงต่อเนี่ยหนูถามพี่เลย <laughs>
<laughs> ผมพูดไม่เก่ง
พูดไม่เก่งเหรอแต่รักหมดใจหรือเปล่า
นี่นี่นี่ครับครับ ครับครับ
<laughs> หนูถามใครได้อะ
นี่ครับเก็บ
ถามถามพี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
รองพื้นครับ
ลงรองพื้น
ครับ
ลงรองพื้นแล้วเราจะไปขั้นตอนไหนต่อคะ
พอแห้งก็ทาสีเพิ่มครับทาสีที่ต้องการครับ
สีที่ต้องการก็คือสีที่เราจะทาใหม่ถูกไหมอ่าใช้เวลานานไหมคะกว่ามันจะแห้ง
ใช่ครับ ก็ใช้เวลาสักประมาณสักพักหนึ่งครับ พักใหญ่ๆเลยครับ
สัก พักใหญ่ๆถ้าแดดร้อนๆแบบนี้อาจจะเบาแป๊บเดียว
ใช่ครับ ถ้าแดดร้อนก็แห้งไวครับ
พี่มาตั้งแต่กี่โมง
เก้าโมงครับ
<laughs> พี่บอกพี่มากันเก้าโมง เดี๋ยววันนี้จะมีสีมาให้พี่ๆดูด้วยนะคะ โอเคพี่ๆบอกพี่มาตั้งแต่เก้าโมงเราเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เขินจังเลย ถ้าลูกเพจเห็นนี่เราจะเห็นว่านี่พื้นหลังตอนแรกมันเป็นสีส้มนะคะซึ่งมันก็ค่อนข้างจะร้อน ถามครูดีกว่าครูขาตอนแรกที่มันเป็นสีส้มอ่ะ
ค่ะ
มันมันมันให้โทนเป็นความรู้สึกยังไงคะครู
อ่าจะจะเล้าจะเล้าเด็กมากเลยค่ะเป็นสีที่ที่เล้าเด็กออทิสติก ออทิสติกจะ เหมือนว่ามันจะมีอารมณ์ที่ตื่นเต้นขึ้นอ่ะ
หมายถึงว่าคือมันมันร้อนเหรอคะครู
ใช่ค่ะมันร้อนมันร้อน
อืม
แล้วก็จะมีอารมณ์ที่ตื่นเต้นขึ้นมันจะไม่ soft สำหรับเด็กพวกนี้
อืมอยากให้ครูอธิบายแบบรายละเอียดนิดนึงว่าเอ้ยทำไมสีพวกนี้มันถึงมีแบบ
ครัวพาเลยค่ะให้ครัวพาเลยให้ครัวพาเลยค่ะ
ผลกระทบ อ่า <laughs> ครัวพาขา
ให้ครัวพาเลยค่ะ
ค่ะ
ครัวพาขาช่วยหนูหน่อย อ่า
ค่ะปกติปกติสีของเรา
<laughs>
ปกติสีมันจะมีทั้งโทนเย็นและโทนร้อนนะคะสีโทนเย็นจะให้ความรู้สึกที่ relax ค่ะถ้าสีโทนร้อนจะทำให้มันเป็นการกระตุ้นนะคะเด็กก็จะแบบว่า
อืม
มีอารมณ์ที่รุนแรงขึ้นแทนที่ว่าจะสงบลงผ่อนคลาย relax เงี้ยค่ะก็เลยต้องใช้สีที่มัน
อืม
relax สำหรับเด็กนิดนึงค่ะ
สีที่เรียกก็คือแบบแนวพาสเทลอะไรแบบเนี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะโทนเย็นใช่โทนเย็น
โทนเย็นมีสีอะไรบ้างคะครูคะ
อ๋อก็จะเป็นอ๋อสีอ่อนๆนะคะจะเป็นเหลืองอ่อนอะไรอย่างนี้สีพาสเทลค่ะสีม่วงอ่อนอะไรเงี้ยค่ะ
คือด้วยความที่ถ้าหากว่ามันแรงแล้วแล้วทำให้อารมณ์ของเขามันร้อนขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่อพฤติกรรมไหมคะ
ใช่ค่ะส่งผลต่อพฤติกรรมของเด็กค่ะเพราะว่า ยิ่งเขาอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงขึ้นแล้วมาอยู่ในโทนสีที่แรงก็จะทำให้อารมณ์ยิ่งเกรี้ยวกราดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมวันนี้ครูเห็นสีที่เราจะทาใหม่หรือยัง
<laughs> ยังเลยค่ะ
ยังใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูพร้อมๆกันวันนี้มีแบบมาให้ครูดูด้วยโอเคค่ะ
ตอนนี้ทาสีพื้นอยู่ โอเค
อ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพกว้างลูกเพจได้ยินเสียงไหมอ่ะ ทำไมเหมือนแบบเสียงมันไม่ไม่ออกเลยอ่ะ ได้ยินเนอะได้ยินแหละ กินขนมหรือยังไม่เอาไม่กินขนมสักทีกินไหนตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กกินขนมไหม กินขนมไหม กินไหมพี่มีขนมมาให้นะ ไหนทำท่าดีใจสิเย้ เย้เห็นห้องนู้นยัง เห็นห้องใต้ทะเลยังน้องเห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอว่าว่าจะพาไปดูซะหน่อย
ไปดูกับพี่เปล่า
ไปดูไหม
ไปดูไหม
ไปดูห้องทะเลไหมไป ไปดูห้องทะเลกันไป ชอบไหม <laughs> ไหนไหนพาพี่ไปดูห้องทะเล
ห้องทะเลอ๋อ
ไปพาพี่ไปดูห้องทะเล เดินระวังนะตรงนี้มันเป็นพื้นต่างระดับระวังนะ โอเค น้องชื่ออะไรนะคะคุณครูขา
น้องไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์น้องไอซ์มาที่นี่บ่อยหรือยังเนี่ยอ่ะก้าวค่อยๆก้าวค่ะค่อยๆก้าว
น้องไอซ์ก็เป็นศิษย์
เราเรียกคือ
ใช่ค่ะ
อันนี้ปอคือถ้าเทียบเท่าเป็นปออะไรคะครู
ตอนนี้ปห้าค่ะ
ตะเอไหนห้องทาราบำบัด โอ้ <laughs> ไหนปูคะ หนูลงสระเลยเหรอ ลงสระเลย
ลงเลยเหรอลูก
ลงเลยเหรอลูกฮะ หนูลงสระเลยเหรอลูก โอ้ หนูว่าเด็กๆน่าจะชอบห้องนี้มากๆนะ
โอ้โห ต้องล็อกเลยค่ะเนี่ยต้องกุญแจเลยค่ะ
นี่ขนาด ยังไม่มีน้ำนะ
ค่ะ
ยังไม่มีน้ำลงมาเลยนะ
ค่ะไม่ได้เลยเนี่ยต้องล็อก
สรุปคือชอบสระนะ
น้ำ
<laughs> เออเดี๋ยวมันจะมีน้ำตรงนี้ อันนี้มันต่างระดับระวังนะ
โอ้
โอ้ใหญ่ไหม
ยอดเยี่ยมมาก
ชอบไหม <laughs> ยอดเยี่ยมไหนยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมองอันนี้มองอันนี้แล้วบอกยอดเยี่ยม
ๆยอดเยี่ยมเร็ว
ยอดเยี่ยม <laughs> น่ารัก
อ่า
ไม่ชอบเรือดำน้ำของพี่เลยเหรอ <laughs> น้องเขาตื่นเต้นแบบเรือดำน้ำแบบแบบปลาแบบอะไรอย่างนี้ไหมคะคุณครูคะ
ถ้าเห็นเขาก็จะชอบมากค่ะ
ถ้าเห็นก็จะชอบเนาะโอ้ย
ห้องนี้สีเหมาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
สีเหมาะกันน่ารัก
ใช่ใช่สีมันเหมาะสีมันเหมาะจริง เดี๋ยววันนี้หนูมีสีมาให้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาผสมกันแล้วหนูว่าพี่จันน่าจะทาด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่จันพี่บิ๊กน่าจะทาด้วย
ค่ะ
สีอยู่ตรงนู้นแต่หนูเอาแบบเอาเอาเขาเรียกว่าอะไรนะรหัสสี
อืมอืม
ให้ดูกันตอนนี้เรายังทาราบำบัดกับทางโรงเรียนนายสิบทหารบกอยู่ไหมคะ
ยังค่ะยังทำอยู่
อ๋อยังทำอยู่นะ <laughs> หนูได้ยินเสียงหมามันร้องอ่ะ พี่ๆเขาทากันเร็วมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะก็
เราจะเปลี่ยนห้องไหนบ้างนะคะครูมีออทิสติกสองเนาะ อันนี้สองป่ะแล้วก็อานุนหนึ่ง
ค่ะ สองค่ะ หนึ่ง
เปลี่ยนหนึ่งกับสองนะคะคือตอนแรกอ่ะเราเราก็มองว่าเออสีมันก็สวยอะเนาะเนาะครูเนาะ
ค่ะ สีมันจัดจ้านดีแต่ว่าเขา
เดี๋ยวนะหนูเห็น
เขาจะไม่รู้เนาะ
ช่างช่างตัวน้อย <laughs> ช่างเป็นช่างตัวน้อยเหรออ้าวเขิน <laughs> <laughs> อยากได้อะไรนะ อยากได้อะไรนะลูก
ฮีแมน
อะไรนะ
ตุ๊กตาครับ
ทีแมนคืออะไรคะคุณครู
เอ่อบอกอะไรบอกฮะ
ตุ๊กตาทีแมนไหนอยากได้อะไรอยากบอกป้าจันเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจันมา
ฮีแมน
ทีแมน
คืออะไรครับ
<laughs> คืออะไรครับ
ชื่อของเล่นซุปเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่บอกป้าจันซื้อให้หน่อยเลยบอกป้าจันซื้อให้หน่อย
บอกครับเอาบอก
บอกเลยบอกเลยป้าจันซื้อให้หน่อย
อาจารย์ซื้อให้หน่อย
<laughs> พี่จันได้ยินแล้วนะ
ซื้อให้หน่อยครับ ซื้อให้หน่อยครับ
ซื้อให้หน่อยนะพี่จันนี่ช่างทาสีตัวน้อยๆชอบอ่ะน่ารัก
มันไม่มาแบบนี้
พี่ๆมากันตั้งแต่เช้านะคะเก้าโมง พี่ๆทานข้าวกันหรือยังคะมีขนมนะมีแซนด์วิชนะ มีแซนด์วิชนะ ก็คือจะจะแบ่งกันทาแบบนี้ค่ะค่ะคนไหนที่มันเป็นไม้ยาวๆแบบเนี้ยก็จะทาด้านบนนะคะ ส่วนที่มันเป็นด้ามจับแบบสั้นก็จะเป็นด้านล่าง นี้พี่ๆมากันกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณเกือบสิบคนนะคะ อย่างขอบๆนี่ทายากไหมคะครูพา
ใช่ค่ะต้องใช้แปรงอันแตะเข้าไป
อืมแต่อ๋อ วิมีแปรงอันเล็กไหมอ่ะ
มีค่ะ
อ๋อพี่พี่
มีอยู่ค่ะ
ตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กสีเลอะหน้าแล้วเนี่ย
ไอ้ไปหา
อ๋อนี่ก็จะใช้แปรงอันเล็กแบบนี้อ๋อ
ใช่ค่ะเก็บขอบ
ตัวเล็กจะช่วยพี่ทาสีเหรอ
ไอ้ทาไหม
น้องไอซ์ช่วยทาเหรอว้าว
ไป
ทาเลยลูกมา
<laughs> ทาไหมทาไหม
อ่ะ
ไหนโชว์ฝีมือสิ
ยังไม่จุ่มเลย
ว้าว
จุ่มก่อนลูก
<laughs> จุ่มก่อนลูกจุ่มก่อน
จุ่มก่อน
อันนี้คือสีที่เรามีการผสมน้ำเราเรียบร้อยนะคะ
ไปไอ้ หนุนข้างล่าง
ไหนน้องไอซ์เอาอันไหนลูก ไหนหนูเลือกสิอ่ะ
ไป
อ่าไป
อ่ะเดินไปเลยไอซ์เดินเลยลูก
พี่เขาเห็นเรา
บิวบิวบิว
<laughs> พี่ขวัญตามน้องไอซ์ ว้าว
นั่งลงไอ้นั่งดีๆโอเคค่ะ
เก่งที่สุดเลยค่ะ
ไอ้หมุนเออ
อ่าหมุนลงทางเดียวนะลูกอย่าไปอ่าเห็นไหมเห็นครูอาภาไหม
<laughs> อ่ะน้องไอซ์ทำตามครูอาภานะคะ เออ
โอ้ยสุดไอ้โอ้ยสุด
เออเก่งมากค่ะ
ข้างบนเดี๋ยวรอบันไดบันไดติด
อะไร เอ้าให้กูร้องไห้ไป
อ่าเอาไปแล้ว
<laughs>
งอห่างๆกันเลยสองคนมึงอะ
ห่างแล้วแหละ
เนี่ยค่ะลูกเพจพอเราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอะทุกอย่างมันเร็วมากๆเลยอย่างเมื่อกี้ตอนนี้ยังเป็นห้องสีส้มแสดอยู่เลยนะตอนนี้คือมันจะถูกรองพื้นด้วยสีขาวนะคะแล้วเดี๋ยวคือทาสีขาวเป็นรองพื้นแล้วก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะลงสีที่มันอ่า drop ลงนะคะแล้วก็นี่น้องไอซ์น้องไอซ์เนี่ยเป็นอ่าเด็กนะคะที่เรียนจบแล้วน้องไอซ์เรียนจบแล้วใช่ไหมคะครูอาภาอ่าเรียนจบแล้วเรียนจบแล้วก็กลับมาช่วยโรงเรียนไหมถือว่ากลับมาช่วยโรงเรียนแล้วเป็นศิษย์เก่าเออเป็นศิษย์เก่าเป็นรุ่นพี่กลับมาช่วยนะคะ นี่ แสดงว่าชอบศิลปะ <laughs> ครูน้องเขาทาสวยนะเนี่ยดูสิ เนียนเลยอะ วันนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นบรรยากาศที่หลากหลายนะคะ ก็จะมีพี่ๆทหารนะคะ จากโรงเรียนนายสิบทหารบกนะคะ มาช่วยนะคะ หลายคนเลยมาช่วยทาสีอ่ะแล้วก็ยังมีคุณครูนะคะ จาก โรงเรียนนะคะ ศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะ ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาช่วยด้วย แล้วก็นี่น้องไอซ์นะคะศิษย์เก่า มาช่วยด้วยนะคะ พี่ขวัญเก็บภาพนิ่งน้องไอซ์ยิ้มให้ด้วยนะ วันนี้ไงเดี๋ยวขอภาพนิ่งจากพี่ก็ได้ <laughs> มา นี่ อันนี้ทาเก็บรายละเอียดนี่ยากไหมคะ ข้างบนเนี่ย
ไม่ยากครับเพราะว่ามัน ลูกกลิ้งมันเก็บรายละเอียดไม่ได้ต้องใช้แปรงในการเก็บครับ
อ๋อ ยิ่งสูงนี่ยิ่งเสียวไหมอะ ฮะ กลัวตกไหม หนูหมายถึงพี่กลัวตกไหม
ไม่ครับ
<laughs> ไม่นะ <laughs> นี่ โอ้ คุณครูแข็งแรงมากค่ะ <laughs>
แม่เธอไปไหนไอ
พี่ต้องหา
ครูสี
พี่ต้อง
สีกระเด็นใส่หน้าน้อง
พี่ต้องหา พี่ต้องหา
ไหนเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะพี่อะไรนะ พี่ฐานสู้ๆเหรออีกทีเลยพี่ฐานสู้ๆเลย
พี่ต้องหา
เด็กน้อย ร้อนไหมคะครู ร้อนไหม ร้อนแหละ น่ารักที่สุดเลย อันนี้คือไมค์ค่ะน้องไอซ์ไง love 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 love
ฮัลโหลดิไอฮัลโหล
นะ
มา
<laughs> มา
ไอ
ไอซ์ทำ love love เร็ว love love เออ
ทำให้ไหม
ทำให้ไมค์
ไอสุดยอด
ไอน่ารักอ่ะ
เขาให้ถูก
ปี <laughs> ปีนี้ไอซ์เป็นศิษย์เก่าแล้วนะใช่ไหมศิษย์เป็นศิษย์เก่าสักพักเพิ่งปีนี้เนาะ ศิษย์เก่าแล้วเขาพัฒนามากมากน้อยขึ้นแค่ไหนคะครูอาภา
ค่ะสำหรับน้องไอซ์ล่ะคะ
ใช่
ก็คือน้องไอซ์ตอนแรกก็คือไม่ไม่ค่อยพูดอะค่ะจะเป็นเด็กดาวก็จะช้าใช่ไหมคะด้านสติปัญญาอะไรเงี้ยก็จะกระตุ้นแล้วก็ สามารถเขียนหนังสือได้บ้างแล้วก็สามารถสื่อสารสื่อความต้องการได้อะค่ะ
อืม แต่นี่เขาแบบเขารู้เรื่องหมดเลยนะเราแบบบอกให้หยิบแปรหยิบอะไรนะทำได้หมดเลยนะถามว่าไปดูห้องทาราบำบัดไหมไป
ใช่ค่ะเก่งมาก ไป
รู้เรื่องด้วยนะแล้วก็ลงสระก่อนใครเพื่อนเลย
อ่าเก่งมากค่ะ
<laughs> ดูดิ ไอซ์สนุกแล้วตอนนี้น้องไอซ์สนุกสนุกแล้วตอนนี้สนุกแล้ว
อากาศร้อนมาก
อากาศร้อนมาก <laughs> ใช่อากาศร้อนมาก
เราต้องหาสระโดดแล้วแหละ
<laughs> มา เดี๋ยวมาดูข้างนอกกันบ้างอ่านี่เราจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะคะทีมทีมป้าตือ <laughs> น้องไอซ์อันนี้ทาไม่ได้ลูกหนูทาข้างล่างลูกเออ อ๋อมีฟิล์มอยู่มีฟิล์มอยู่ น้องไอซ์ทาแค่ข้างล่างพอลูกอ่าน้องไอซ์ทาแค่ข้างล่างพอนะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวพี่จันนะคะแล้วก็พี่ปิ๊กสุภมาศเนี่ยจะตามมากำลังเดินทางมาแล้ว ก็วันนี้นะคะห้องที่เราจะเปลี่ยนสีมีห้องนี้เดี๋ยวพาเปิดเข้าไปดูแล้วกัน นี่ อ่าห้องที่จะทาสีใหม่นะคะก็จะมีห้องนี้ห้องออทิสติกหนึ่งนะคะ พี่มีแป๊บซี่น้ำแข็งในนี้ เย็นๆพี่มากินแป๊บซี่ดีกว่า อยู่ในกระติกมีแก้วให้พร้อม ชื่นใจ <laughs> ด้านนี้ดีกว่าค่ะคุณพี่มีแซนด์วิชไปด้วย แล้วก็อันนี้แทบจะไม่เห็นสีส้มแล้วนะคะ ให้พี่เขาทาเหรอ <laughs> ให้ตากล้องทาแล้วนะ เปื้อนมือน้องไอซ์แล้วเดี๋ยวล้างออกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างออกเดี๋ยวพี่พาไปล้างออกนะรอแป๊บหนึ่ง
อืม
<laughs>
นำนำเลย
อ่ะน้ำน้ำแหละพี่ขวัญทาให้น้องไอซ์ดูหน่อยซิพี่ขวัญทาซิ
เดี๋ยวว่า
อ่ะทาโลดทาโลด ฮะเดี๋ยวพี่จันมาให้พี่จันทา <laughs> เนี่ยเดี๋ยวให้พี่จันทาขึ้นปีนตรงนู้นอ่ะ สวัสดีค่ะลูกเพจวันเสาร์ทำอะไรกันบ้างเข้ามาดูกันเยอะมากเลยนะ เราพยายามที่จะให้เด็กให้ให้ลูกเพจอะค่ะได้เห็นความคืบหน้าว่ามันอัปเดตไปถึงไหนแล้วแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่า หนึ่งปีเนาะหนึ่งปีกว่ามันจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยโหยผ่านแบบอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะตั้งแต่หาที่หาทาง หาผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คือทุกอย่างอะ สุดจนสุดท้ายเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราแบบมาถึงขนาดเนี้ย มันมันตื้นตันใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันก็เหลืออีกแค่อึดใจเดียวจริงๆค่ะลูกเพจต้องใช้แค่ต้องใช้แค่คำว่าแค่อึดใจเดียวเท่านั้นเพราะเนี่ยอย่างที่เห็นตอนนี้มันมีห้องมีอาคารมีตัวระบบอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วเหลือแค่แบบพวกระบบน้ำระบบไฟที่ยังจะต้องมีการเพิ่มเติมเข้ามานะคะแล้วก็ทางเฟอร์นิเจอร์นะคะก็อีกไม่นานมันก็จะสมบูรณ์แบบมากขึ้น
เลิกเลยเลิกเลย ไปทากระจกจิบแล้ว
<laughs> มันมีฟิล์มอยู่ครูไม่เป็นไร
ตายตาย ไม่ได้นี่อะไร เอาเอาอะไรวะ ผนังก็จะดูดสี
อ๋อพร้อมที่จะทาใหม่อะไรเงี้ยเหรออ๋อ งั้นเดี๋ยวดูลงไลน์แล้วเอาสีให้คุณครูดูดีกว่าพี่นุ่นส่งสีมาให้ดูแล้วแล้วเดี๋ยวหนูจะเอาแปลนมาให้ พี่สุวิทย์ดูด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะลงไลน์ไว้แค่นี้ก่อนนะคะลูกเพจแล้วเดี๋ยวเรารอพี่จันมาก็ น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละแล้วเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้ดูกันใหม่เราอาจจะได้เห็นพี่จันทาสีห้องก็ได้นะคะลูกเพจค่ะโอเคบ๊ายบาย